สวัสดีครับพบกับช่องเว็บ110 i พาเที่ยวครับเว็บ110 i พาเที่ยวที่พามาเที่ยวงานเกษตรนะครับ งานเกษตรที่ขอนแก่นนะครับ เว็บ110 i ก็ที่พามาชมรถไถนะครับเครื่องจักรกลนะครับเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ หลายๆยี่ห้อนะครับ มีหลายยี่ห้อเด้อครับนะครับเว็บ110 i ก็ที่พาเบิ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ เป็นยี่ห้อนะครับว่า เว็บ110 i ก็ พาเดินชมเลยนะครับเดินชมอันนี้เป็นรถไถเอ็มเบอร์นะครับ FM เบอร์นะครับ FM เบอร์นะครับเนี่ยครับเป็น45นะครับ45แรงนะครับนะครับ ราคาก็อยู่ที่ป้ายกระดาษนะครับนะครับ ตามป้ายนะครับ ราคานะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สนใจหรืออยากสอบถามอยากดูรถจริง ๆ ให้ไปสำนักงานนี่เป็นอยู่โคราชนะครับอยู่อำเภออยู่นครราชสีมานะครับ อยู่โคราชนะครับเพราะว่าเว็บ110 i ก็ไม่ได้ใส่เบอร์โทรไว้นะครับ ว่ามาขอบนไทยนะครับพอดีเว็บ110 i ก็ มาเที่ยวพอดีนะครับ มาเที่ยวงานเกษตรนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ เมื่อที่ไทยก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ว่าเป็น วันอาทิตย์นะครับเพราะว่าก็เนี่ยครับเบิ่งรถมีหลายๆรุ่นนะครับนะครับ มีรถอันนี้คือที่เป็นรถ อัดฟางนะครับนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ยครับรถอัดฟางนะครับ นะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ นี่ก็ที่ <coughs> เพิ่นที่มีรถเกี่ยวข้าวนะครับ มีรถเกี่ยวข้าวรถตัดอ้อยนะครับเนี่ยครับ มีรถไถนะครับ ตั้งแต่รุ่น45 50 70แล้วนะวันนี้ก็จะเป็น70นะครับ เดี๋ยวครับ ราคาก็ตามป้ายนะครับอยู่ป้ายนี่นะครับโอ้70 500,000กว่าบาทนะครับ สำหรับเป็นรถมาจากประเทศจีนนะครับ ประเทศจากแผ่นดินใหญ่นะครับนี่ครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่าบ่เรื่องอะไรนี่ มีนะครับเพิ่นว่ามีครับอยู่กับศูนย์เพิ่นนะครับ ถ้าสนใจ ก็เข้าไปสอบถามได้นะครับ ที่ศูนย์ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่โคราชนะครับ มาจากโคราชครับ ครับข้างๆก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เบิ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเว็บ110 i ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเด้อครับ นะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับนะครับ110นะครับ โอ้คันใหญ่นะครับ นะครับ ระบบต่างๆเว็บ110 i ครับว่าได้รู้จักเด้อครับ ระบบต่างๆครับเพราะว่าครับ เว็บ110 i กับมารีวิวหรือมาถ่ายให้ชมนะครับพอดีมาเที่ยวงานเกษตรนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวเพิ่นเด้อครับ แต่รถเกี่ยวข้าวนี่เว็บ110 i ก็เห็นแล้วเด้อครับเห็นมันเกี่ยวถือว่าเกี่ยวดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมีตู้แอร์พร้อมเด้อครับนะครับ ราคาก็อยู่ตามป้ายเลยเด้อครับ ราคานะครับ ตามป้ายที่เพิ่นใส่ไว้เด้อครับ นะครับ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเว็บ110ใบเด้อครับ เก็บตกวันสุดท้ายนะครับมื้อสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ระบบต่างๆก็จะเป็นจังซี่เด้อครับ ระบบโอ้ระบบไหลนะครับ มีระบบต่อพ่วงมีระบบ นะครับ คันใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ รถไถนะครับ เนี่ยครับ ราคานี้รถตัดอ้อยนะครับ นี่รถตัดอ้อยเป็น ขนาดพอดีเลยนะครับ สำหรับ เถ้าแก่นะครับเดี๋ยวครับ โอ้สุดยอดนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเว็บ110ใบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเว็บ110ใบก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเว็บ110ใบนะครับ เว็บ110ใบก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ นะครับ